คณะรัฐมนตรีนะครับในวันนี้ทาง คณะรัฐมนตรีก็ได้ เห็นชอบนะครับโครงการเยียวยานายจ้างและก็ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล 6 จังหวัด โดยมีกรอบวงเงิน 2,500 ล้านบาทนะครับซึ่ง นโยบายตรงนี้นะครับในเรื่องของการเยียวยา ได้มีการเห็นชอบในหลักการไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบวันนี้ก็คือการเห็นชอบในวงเงินนะครับซึ่ง การเยียวยานะครับสำหรับนายจ้างและผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดในส่วนของกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาคร มีกรอบวงเงินทั้งสิ้น 2,519.38 ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนได้แก่นายจ้างผู้ประกันตนตามมาตรา 13 ใน 44 ใน 4 ประเภทนะครับ โดย มีกิจการก่อสร้าง กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหารรวมไปถึงกิจการศิลปะความบันเทิงนันทนาการและก็สุดท้ายนะครับเป็นกิจการ ที่เกี่ยวกับการบริการด้านอื่นๆที่ได้รับผลกระทบโดยดำเนินการช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนหลักเกณฑ์ต่างๆและเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการก็เป็นไปตามหลักการที่ได้มีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นต่อมาที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับก็คือการจัดหาวัคซีนโควิด -19 เพิ่มเติมจำนวน 10.9 ล้านโดสในกรอบวงเงิน 6,111 ล้าน.412 ล้านบาทนะครับตรงนี้เป็นเงินที่จะต้องใช้จากวงเงินกู้นะครับซึ่ง ในจำนวนวัคซีนจำนวน 10.9 ล้านโดสจะเป็นในส่วนของซีโนแวคนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีข้อสังเกตนะครับว่าจะจัดหานอกเหนือจากวัคซีนซีโนแวคแล้วเนี่ยจะจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ใช้เทคโนโลยีอื่นๆนะครับเพื่อที่จะสามารถป้องกันการติดเชื้อ กลายพันธุ์ของโควิด -19 ได้เพิ่มเติมมาควบคู่ไปกับจำนวนวัคซีนที่ได้อนุมัติในวันนี้จำนวน 10.9 ล้านโดสนะครับซึ่ง รายละเอียดต่างๆนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของกรมควบคุมโรคนะครับที่จะจัดหาวัคซีนโควิด -19 โดยจะ ได้แบ่งนะครับเป็นในเดือนกรกฎาคมจำนวน 1,894.8 ล้านบาทแล้วก็ในเดือนสิงหาคมจำนวน 2,169.96 ล้านบาทโดยมีค่าบริการจัดการวัคซีน 19 และส่วนที่เกี่ยวข้องอีก 46.6520 ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 6,111.412 ล้านบาทนะครับ สำหรับ วัคซีน อื่นๆที่วันนี้ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับ วัคซีนแรกก็คือวัคซีนไฟเซอร์นะครับซึ่ง ในส่วนของวัคซีนไฟเซอร์นี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบให้กระทรวงสาธารณสุข จัดหาวัคซีน และก็ได้มอบให้กับทางด้านอธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นผู้ลงนามในสัญญานะครับพร้อมรับข้อสังเกตของอัยการสูงสุดไปดำเนินการในการที่จะ เจรจานะครับหรือว่าในการที่จะไปพูดคุยต่อเนื่องกับทางด้านผู้ผลิตไฟเซอร์ด้วยนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นนะครับคาดว่า จะเป็นจำนวน 20 ล้านโดสนะครับซึ่ง ในรายละเอียดตรงนี้นะครับก็จะ ต้อง เรียกว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดของสัญญาได้เพราะเป็นหนึ่งในข้อตกลงนะครับที่ทาง กรมควบคุมโรคนะครับจะต้องไปเจรจาเพิ่มเติมกับทางด้าน ผู้ผลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนที่2นะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านไฟเซอร์นะครับก็คือในส่วนที่ คณะรัฐมนตรีนะครับได้พิจารณาเห็นชอบการจัดความตกลงกับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อ รับมอบนะครับความช่วยเหลือวัคซีนนะครับ หรือว่าเป็นวัคซีนที่บริจาคมาจากสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็เป็น วัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์เช่นเดียวกันตรงนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางด้าน รัฐบาลนะครับก็จะต้องไปดำเนินการเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นก็จะมี2ส่วนทั้งในส่วนที่รัฐบาลจัดซื้อแล้วก็ในส่วนที่รัฐบาลได้รับ จากทางด้านสหรัฐอเมริกาในส่วนที่เป็นการมอบให้เป็นความช่วยเหลือกับทางด้านประเทศไทยด้วยนะครับ อีกผู้ผลิตหนึ่งนะครับที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบวันนี้ในการจัดหาก็คือวัคซีนโมเดอร์นานะครับวัคซีนโมเดอร์นาต้องถือว่าเป็น วัคซีนที่เป็นวัคซีนทางเลือกนะครับไม่ใช่เป็นวัคซีนหลักส่วน วัคซีนไฟเซอร์คือวัคซีนที่เป็นวัคซีนหลักคำว่าวัคซีนหลักนั่นหมายความว่ารัฐบาลจะจัดหามาให้กับประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับที่จะฉีดให้กับประชาชนส่วนวัคซีนทางเลือกอย่างเช่นในส่วนของกรณีโมเดอร์นานี้ก็จะเป็นในกรณีที่ประชาชนจะต้องชำระเงินกับทางด้านภาคเอกชนในการที่จะต้องฉีดวัคซีนนะครับซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบให้กระทรวงสาธารณสุขโดยองค์การเภสัช นะครับองค์การเภสัชกรรมเป็นตัวกลางในการจัดหาวัคซีนทางเลือกนี้ และก็มอบให้ผอ.องค์การเภสัชเป็นผู้ลงนามในสัญญา และก็พร้อมกับรับข้อสังเกตเช่นเดียวกันกับทางด้านวัคซีนไฟเซอร์ที่มีความเห็นจากอัยการสูงสุดเพื่อไปดำเนินการให้เหมาะสมกับ เรื่องของการเจรจาในเรื่องของสัญญาเช่นเดียวกันนะครับนั้นเป็นส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน วัคซีนในการจัดหา ต่อมานะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบเพิ่มเติมนะครับมาตรการสินเชื่ออิ่มใจช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารและก็เครื่องดื่ม โดย โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ ธนาคารออมสิน จะสนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม 2,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อต่อรายสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทโดยไม่ต้องมีหลักประกันนะครับถือเป็นคลีนโลน คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.99 ต่อปีระยะเวลาเงินกู้ไม่เกิน 5 ปีโดยจะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในส่วนของ 6 งวดแรกและก็สามารถที่จะขยายระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสมแล้วแต่กรณีแต่ต้องไม่เกิน 5 ปีนะครับทั้งนี้ รัฐบาลได้เตรียมวงเงินไว้นะครับที่จะดูแลชดเชยความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ที่ไม่เกินร้อยละ 50 ของสินเชื่อทั้งหมดที่อนุมัติจำนวน 2,000 ล้านบาทนั่นหมายความว่าทางคณะรัฐมนตรีอนุมัติสินวงเงินนะครับไม่เกิน 1,000 ล้านบาทแต่ว่าในส่วนนี้ธนาคารออมสินจะต้องเป็นผู้พิจารณาในรายละเอียดเพื่อที่จะต้องให้สินเชื่อกับแต่ละที่ด้วยทั้งหมดซึ่งคาดว่านะครับ ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่จะเข้าร่วมโครงการจะมีประมาณ 40,000 รายเฉลี่ยรายละประมาณ 50,000 บาทจากการประเมินของกระทรวงการคลังและก็ธนาคารออมสินทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการจากผู้บริโภคที่ได้รับคำสั่งนะครับจากสบคให้หลีกเลี่ยงในการที่จะนั่งรับประทานในร้านอาหารแต่ยังสามารถที่จะจัดซื้อ นำกลับบ้านได้นะครับตรงนี้ก็จะสามารถช่วยให้การดำเนินธุรกิจในธุรกิจของอาหารและเครื่องดื่มสามารถที่จะช่วยได้บรรเทาไปในระดับหนึ่งนะครับ